ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูซิไพ่จะบอกอะไรนะคะ โอ้โหท่านผู้ชมไพ่ใบนี้สวยงามมากพลังเยอะมากนะคะ ท่านผู้ชมคะหาโอกาสเนี่ยไปอยู่ในห้องพระบ่อยๆหาโอกาสไปอยู่ที่ ท่านรู้สึกมีความสบายใจอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องรับแขก ห้องใดก็ได้ในที่บ้านของท่านอาจจะเป็นสวนหย่อมในบ้านของท่านก็ได้สวนหย่อมภายในบ้านในรั้วบ้านของท่านก็ได้นะคะหรือท่านอาจจะเดินทางไปโบสถ์ไปวัดไปวัดแขกก็ได้ไปกราบนมัสการองค์พระพิฆเนศค่ะหรือเวลาที่ท่านอยู่ที่บ้านท่านอาจจะจุดกำยานนะคะเพื่อให้ได้กลิ่นหอมกันกำยานนะคะเป็นกำยานเทพฮินดูก็ยิ่งดีนะจะส่งผลให้ตัวท่านเองเนี่ยมีสติตื่นรู้มีสติสัมปชัญญะมีความสบายจิตสบายใจจิตใจมีความสงบนะคะมีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดก็สามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆได้ตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ เอ จนถึงข้อ Z มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านกำลังจับอยู่นะคะ สิ่งใดที่เป็นความท้าทายในชีวิตของท่านก็สามารถที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้อย่าลืมนะคะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับจิตกับใจลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะ และท่านสามารถที่จะ อย่าลืมค่ะจุดธูปองค์พระพิฆเนศจุดกำยานจุดกำยานกลิ่นองค์เทพฮินดูกลิ่นองค์พระพิฆเนศได้หมดท่านผู้ชมนะฮะและยังสามารถเปิดเพลงบรรเลงเบาๆเกี่ยวกับทางเทพฮินดูได้ด้วยนะคะหรือท่านอาจจะเปิดบทสวดมนต์นะคะพระคาถาเงินล้านพระคาถาอิติปิโส พระคาถา ชินบัญชรพระคาถามหาจักรพรรดิพระคาถามหาเทพพระคาถาองค์พระแม่กวนอิมเป็นต้นนะคะควบคู่ได้ด้วยโอ้โหไพ่สวยงามมาก วันนี้เนี่ยเป็นความโชคดีนะคะของลูกรักของจักรวาลลูกรักขององค์พระพิฆเนศเช่นคุณคุณเป็นคนพิเศษนะคะอย่าลืมนะ